สวัสดีค่ะ แม่ไปหาเกี้ยวหญ้าปะเกี้ยวหญ้าเกี้ยวหญ้า
ไหนเกี้ยวเจ้า
บ่มีไปเบิ้ง <laughs> เกี้ยวบ่มี ไปเบิ้งเอาติ เดี๋ยวถึงแม่มาหาค่ะแม่ เดินเลาะเอาน้องก๋วยเจ๋งน้องน้ำมนต์
อันนี้ก็บอกจริงๆแต่
น้อง น้อง น้ำเพชรเอาน้องนาย ไปด้านหลัง ด้านหางองค์ปู่นะคะมีอะไร เอ้ามา
อันนี้ช่องอะไรนะคะ
ยาหนิงแมงกะบี้เฮ็ดอีหยังกันยาหนิง
มันแก่ดิ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
51
โอ้มันดูไม่ถึงเนาะ40 กว่าเนาะ
โอ้ย
หน้าตานึกว่า40 กว่า
51 แล้ว
ฟันก็สวยหน้าก็สวย เป็นคนที่นี่เลยเหรอ
เป็นคน จะว่าที่นี่ก็ไม่ใช่มาแฟนอยู่ที่บ้านกกตูม
ว่าแล้วคนที่ไหนอ่ะ
คนก็แถวบ้านนี้แหละบ้านป่าไม้นี่แหละ
อ๋อคนไอ้อีสานเนี่ยเหรอ
อืม
ก็นึกว่ากรุงเทพอะไรเหมือนแล้วก็มาได้
ไปโดนหนุ่มๆล่าแถวนู้นเนี่ย
ไม่
ไปโดนหนุ่มล่า
วันนี้ไปไหนล่ะทุเรียนไปไหนอ่ะ
ฮะ ทุเรียนนะ
อะไรทุเรียน
ทุเรียนไปไหนหมดเลย
ที่ไหน
ทุกวันคุยกับทุเรียนไปไหนแล้ว
อ๋อทุเรียนนู่นเมืองสกลนคร
คุยกันเนี่ยนะ
ยาหนิง
ฮะ
วันนี้เงียบ
บ่ไปถ่ายคลิปน้ำแมงกะบี้บ่
ไปแม่
ปะ
ก็คุยกับเจ้าทุเรียนทุกทุเรียน <laughs> ผมจะกินทุเรียนทุกเจ้า
ไปเลยเจ้าเพราะว่าเราไปแล้วก็เดินไปทีหนึ่งแล้วเพราะ
เออเขาเห็นเจ้าไปแล้วทำไมเจ้ากลับมา
บอกว่าต้องมีเจ้าทุเรียน
ค่อย
แต่ไม่ถ้ามีรถจะไม่คุยโทรศัพท์คนแบก
เออ เขาเพื่อนจะกลับมา
ปะ
ใครขายทุเรียนพูดหน่อยหมดเต่า
ไปนำกันจะได้ไม่อายปะ
เออไปเลยไหนมีเพื่อนแล้วนะ
สวย
น้องที่คุยด้วยนั่นน่ะ
เออไปเลย ไม่อายหรอกแม่กระบี้นะ
โอ้
อันนั้นยังไม่มาเดี๋ยวคุยอีกคนหนึ่ง
แม่ไอ้ ไทยบ้านนอกด้วย
มา
อ้าวไป
ใครขายทุเรียน
ม่วนดีม่วนดี
ก็ไป
ขอไลน์เวิร์ด
สวัสดีค่ะ ไปชมด้านโดมแม่โสระพีนะคะมีใครมาทำความสะอาด มีผู้ใดมาทำความสะอาด เห็นแวบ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 ใครลักหญ้าลุงพลคะ ใครลักหญ้าลุงพลมาดูมาดู เอารถมาใส่ด้วย โอ้ อุ้ย มีรถมาคันหนึ่งโอ้โหกำลังระแวงอยู่คนพอดีเลยมีใครมาลักหญ้าลุงพลไหมมัน มีใครมาลักหญ้าลุงพล
ครับผมสวัสดีครับนะสวัสดี
อึบ อึบ สวัสดีแมงกะบี้มาลักหญ้าลุงพลเลยแล้วอีกคนหนึ่งคือใคร
นะครับ
ไม่ได้ลัก
ทำตัวผมให้ดีๆ
อ้าวไทยกันเองนี่เอง
นะ
ไทยบ้านนอกเด้อโอ้โห นึกว่าคนมาลักหญ้าลุงพล
ฮันนี่นะครับพี่ฮันนี่นะครับ
ค่ะ
พี่ฮันนี่อะไรนะ
ฮันนี่สีกกอกค่ะ
สีกกอกแล้วพี่หนู
ค่ะ หนูนาค่ะหนูนาพามาดูคนขโมยหญ้าลุงพลอ้าวไม่ได้ขโมย
นะอะไรเอ่ย มาครับผมเรามาถ่ายไทยบ้านนอกเลยกันเนาะ
คนนี้คือคนจัดสวนให้ลุงพลนะคะน้องไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
คือ
นี่ครับ
มันเป็นแบบนี้เนาะ
แล้วก็กกอกสเตชันมาชม
มองนี้นะครับ
ด้วยกันนะคะ
มันหญ้านี่มันสูง
มันสูงหลายบ่หอมเนาะ
แม่
เอาคือหอมเถอะ
ผมยืนอยู่ตรงนี้ไอ้ที่หอมคือตะไคร้หอมครับ
บังวิวธรรมชาติ มี
อ๋อ
ตะไคร้หอม
ต้นตะไคร้หอมอยู่มองนี้นะ
ค่ะ
มีตะไคร้หอมแล้วก็มีตะไคร้ที่เอามาให้ซับตะไคร้ใบมะกรูดก็มีได้ผม
เดี๋ยวคนละซับ
ไอ้ที่เอามา
เดี๋ยวค่อยสิซับตะไคร้ใบมะกรูด
มีต้นตะไคร้อยู่
อะไร
นี่นะคะคนจัดสวนของแท้ มาทีไรก็ดอกไม้มาตลอด
วันนั้นผมบอกเลยว่าวันที่มาปลูกวันแรกมันยังไม่ขนาดนี้นะครับที่แบบว่ายังไม่เขียวขนาดนี้
เซี่ยวยาไปใส่บาทนี่ให้งัวตาซ่านบ่
มันสูงเขาก็ตัดออก
ค่ะ
ตัดออกเนาะ
ตัดออกก็เลยในส่วนที่ตัดออกนี่เขาก็เลย
เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ใช่ไหม
เอาไปฝากคุณตาชาญนะครับเพิ่นงัวเลย
นานนาน นี่นะคะ
เพราะว่าอันนี้มันสูงโซนี่แต่ว่าทาง
จิต
อ๋อ
ใต้มันบ่เป็นหยัง
อาสาของแท้เลยนะคะอยู่นี่เอง
แล้วไงต่อแล้วก็คืออันนี้คือมันสูงเนาะแล้วก็ปรับพื้นที่หน่อย
ค่ะ
เขาก็ ตัดให้มันอันนั้นแน่นะ
นี่นะคะ
แล้วมันใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแตกครับผม
แมงกะบี้ฟิล์ม กับไทยบ้านนอกเด้อค่ะนี่
อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งกว่าจะตอก
เห็นแต่ดูด้านหลัง อาทิตย์หนึ่งมันจะตอบมันจะสูงใช่ไหมคะ
มันจะสูงขึ้นครับผม
เพื่อนมาทำความสะอาดเพื่อนมาจัด
อันนี้เอาไปขยายครับอันนี้เอาไป
ภูมิทัศน์ให้สวยงามนะคะ ข
ขยายเนาะ
ยะวัวกินได้
นี่เอาไปให้ตาชาญ
ใช่เลย
นี่เลยตาชาญเลยนะคะ
ชาญข้ามให้ตาชาญ
ส่วนหนึ่งนะครับ
ให้ตาชาญเลยนะคะ
ให้ตาชาญ
จ้าโอ้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ
นะครับผม
เด็กจะได้สวยงามด้วยเนาะ
ตอนนี้บอกเลยว่ามีทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้กำลังออกดอกกำลัง
หญ้าก็จะไม่แก่ นี่นะคะหญ้าหวานหญ้าหวานบ่ไทยบ้านนอก
ครับ
ไอ้ไทยบ้านนอกหญ้าหวานบ่นี่
มันยากเสียมันก็หวานอยู่แล้วงัวควายกินเนาะ
เออ
เขากินก็จะว่าหวานมันหัวประจักเลย
เอ๊ะ
เออ
เขาบอกว่าหวานเหรอฮะ
เขาบอกว่าคนก็กินได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแมงกะบี้จะทดลองให้ดูนะฮะ
ลอง
เป็นหนูทดลองก่อนเดี๋ยว
เอาเรามากินหญ้ากัน
ได้หรือเปล่า
ให้พี่หนูนากินด้วย
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า
เป็นหญ้าสะอาดไม่มีเคมี
จริงๆมันก็เหมือนอ้อยนะฮะ
เหมือนอ้อยเนาะ
เหมือนอ้อยครับ
ใช่
มีลำมีป้องเหมือนอ้อยเป๊ะเลยนะ
เหรอ ฉีกเหมือนอ้อย
ฉีกออกได้เหมือนอ้อยอีกต่างหากโอ้กินตรงเหมือนอ้อยเหรอ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
กินข้างในเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เมื่อวานนี้ลุงพลกินอยู่
เออจะได้เมื่อวานลุงพลกินที่ไหนพี่
กินใช่ไหมครับ
อันนี้ยอดตะไคร้หอมนี่
ธรรมดา
เอาไปใส่
ขอเกี่ยวให้หน่อย
อ๋อเกี่ยวเอา
นี่ค่ะ น้องแมงกะบี้กับไทยบ้านนอกเด้อค่ะสองคน
เดี๋ยวจะลองดูว่ามันกินได้จริงไหม
จะลองทดลองดูกินหญ้าดูนะคะ
อันนี้ตะไคร้หอมนี่เอาไปไล่ยุงอันนี้
วิหอม
หอมนะ
หอมมาก
บ่ได้มาตัดเอาไปบ่ได้ถิ่มไว้
พี่ฮันนี่ลุงพลกินใส่เมื่อวานนี่กินมองใดมัน
กินนี่แหละกินยอดมันกินเปลือกมันนั่นแหละ
กินป้องเป็นป้องบ่
กินป้องมันนั่นแหละ
บ่เต
กินเหมือนอ้อยไหมครับ
กินยอดอ่อนมัน
เออนั่นแหละ
เหมือนนะ กินต้องกินเหมือนอ้อยไหมคิดว่า
ลองดูไหม
ผมก็ลองต้องลองดูเนาะ
เราลองกินดูอันนี้ตะไคร้หอมมันจะไปไล่ยุงบ่
เอาใส่รถกันครับ
ใส่รสให้หอมบ่
เดี๋ยวให้พี่หนูนาลอง
นี่นะคะเพื่อนเป็นจิตอาสานะคะตลอดการ
นี่ค่ะ
นะ
จิตอาสาตลอดนะคะติดตามช่องไทยบ้านนอกเด้อได้เด้อค่ะเด้อกับแมงกะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
นี่ค่ะแต่บ้านนอก
บี้ฟิล์มนะคะ มาทีไรดอกไม้มาตลอดความสวยความงามขยงขยะแกจัดตลอด
พี่หนูนาครับ มาลองครับ ลองไปหนึ่งซิงเกิลครับผมเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะ
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไม่ได้
ได้ครับจะลองดูนะคะ
โอเค
นี่นะคะจะลองชิมดู ว่ากินได้ไหม
ดูชาวนาได้ไถนาแล้ว ไถนาหรือปรับคะนา